Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอปจะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับหนอนปลอก หรือหนอนปลอกผีเสื้อนั่นเองค่ะพร้อมวิธีการจัดการนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงเคยเห็นวัตถุบางอย่างนะคะ หน้าตาคล้ายๆกับดักแด้ขนาดจิ๋วสีเทาๆ รูปทรงรีๆแบนๆนะคะ เกาะอยู่ตามผนังบ้าน บางทีก็ดูเหมือนว่าจะขยับได้อีกนะคะ มันคือตัวอะไรกันนะ ใช่ค่ะ มันคือเจ้าหนอนปลอกที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่แหละค่ะหนอนปลอกคือหนอนผีเสื้อกลางคืนนะคะ ตัวหนอนจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลตัวเล็กๆ ยาวๆนะคะ มีลายเป็นข้อปล้องนะคะ มีปลอกหุ้มสีเทาๆ ขนาดรวมตัวยาวนะคะ ประมาณ 6-13 มิลลิเมตรนะคะ กว้าง 3-4 มิลลิเมตรนะคะ พบได้ตามทั่วไปตามผนังบ้านนะคะ โดยเฉพาะในห้องน้ำบางตัวก็ห้อยลงมาจากเพดานก็มีนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเจ้าหนอนปลอกนะคะ จะดูคล้ายๆกับดักแด้นะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่ดักแด้เสียทีเดียวนะคะ เพราะมันยังคลานกระดึบกระดึบไปไหนตอนไหนได้อยู่นะคะ ปลอกของเจ้าตัวหนอนนะคะ จะเป็นสีตามวัสดุที่นำมาทำปลอกนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสีออกเทาๆนะคะ แต่จะเทาอ่อนเทาเข้ม เทาเป็นประกายระยิบระยับก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาทำปลอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษผ้า เศษผม ขนสัตว์ ฝุ่น ทราย ใยแมงมุม หรือใบไม้นะคะ โดยมันจะกัดแทะสิ่งของรอบตัวของมันนะคะ เท่าที่มันหาได้นะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ และนำมาทำปลอกหุ้มตัวของมันเองนะคะ และสำหรับวิธีการกำจัดหนอนปลอกที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการกวาดนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเกาะอยู่ตามผนัง แต่มันก็ไม่ได้เกาะแน่นอะไรมากมาย สามารถดึงออกหรือกวาดทิ้งออกไปได้อย่างสบายๆอยู่แล้ว และควรหมั่นกวาดทิ้งบ่อยๆ เพื่อที่มันจะได้ไม่พากันอพยพมาอยู่บ้านเราจนเต็มไปหมดนะคะ แต่ด้วยการที่ตัวหนอนปลอกมีขนาดที่เล็กและเบามาก การกวาดด้วยไม้กวาดอาจจะทำให้มันปลิวไปติดที่อื่นก็ได้ หรืออาจจะโกยใส่ที่ตากผงได้ยากเพราะลักษณะตัวที่แบน สกอตเทปถือเป็นทางออกที่ดีค่ะ แค่แปะสกอตเทปลงไปบนเจ้าตัวของหนอนปลอก เท่านี้มันก็จะติดกับกาวเหนียวๆของสกอตเทป สามารถนำไปทิ้งได้สบายๆ โดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะปลิวไปไหนเลย และวิธีสุดท้ายวิธีที่จะช่วยลดจำนวนหนอนปลอกได้ดีและยั่งยืนที่สุด แต่อาจจะทำให้เราเหนื่อยสักหน่อยคือการหมั่นทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ มันคอยปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้สะอาดไร้ฝุ่นอยู่เสมอ เพียงเท่านี้เจ้าหนอนปลอกก็จะหาวัสดุมาสร้างปลอกไม่ได้ และไม่มาเกาะตามผนังบ้านให้เราระคายสายตาอีก และนอกจากนี้บ้านที่สะอาดยังดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ จริงๆ แล้วเจ้าหนอนปลอกก็ไม่ใช่สัตว์อันตรายอะไรหรอกนะคะ เป็นเหมือนตัววัดปริมาณฝุ่นในบ้านเสียด้วยซ้ำ หากเริ่มเห็นหนอนปลอกผีเสื้อบุกบ้าน ก็เหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าเราควรจะจริงจังกับการทำความสะอาดบ้านได้แล้วนะคะ